เหงียนดิ้นหนักมากรับไม่ได้อินโดเจ้าภาพ AVC Challenger Cup ทำพิษโวยเจ้าภาพจัดที่พักไม่เหมาะสม โดยมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความในกลุ่มของวอลเลย์บอลว่า อินโดเจ้าภาพ AVC Challenger Cup ทำพิษ รายการคัดหาตัวแทนเอเชียไปแข่ง Challenger Cup โลก ซึ่งเป็นรายการสำคัญเพราะถ้าชนะจะได้ไปเล่น VNL ปีหน้า ทำไมเจ้าภาพแรงอย่างนี้ทีมงานนักกีฬา Vietnam โวย พักโรงแรมดีนะ4 ดาว แต่ให้ห่างจากสนามแข่ง 33 กิโล เดินทางเป็น 3 ชั่วโมง อินโดนีเซียรถติดมากจริงๆ ทำให้ทีมประสบปัญหาหนัก ผู้เล่นบางคนเมารถ เหนื่อยจากการเดินทาง ขณะที่เจ้าภาพประเทศเดียวที่ได้พักโรงแรมห่างจากสนามแค่ 3 กิโล ปลบอกแล้วอินโดเขามีลูกเล่น โดยนอกจากนี้ยังมีผู้ใช้ Facebook อีกรายได้โพสต์ข้อความว่า หัวหน้าโค้ชทีม Vietnam โวยเจ้าภาพจัดที่พักไม่เหมาะสมทีม Vietnam ต้องเดินทางจากโรงแรมถึงสนามแข่ง ใช้เวลาหลายชั่วโมงรถติดมากๆ ส่วนอินโดนีเซียเจ้าภาพพักติดกับสนามแข่งใช้เวลาเดินทางน้อยมาก สถานการณ์ปัจจุบัน อินโดนีเซียอันดับ 1 กลุ่ม E Vietnam อันดับ 1 กลุ่ม F มีโอกาสสูงมากที่คู่ชิงชนะเลิศในวันที่ 25 มิถุนายน เวลา 19 นาฬิกาจะเป็นอินโดนีเซีย vs Vietnam ซึ่งทีมชนะเลิศระดับทวีปเอเชียครั้งนี้จะได้ไปแข่งระดับโลก FIVB Challenger Cup ปีนี้ที่ฝรั่งเศส ทีมแชมป์ระดับโลกได้เข้าไปเล่นใน VNL ปีหน้า สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่าข้ออ้างของการแพ้ชนะมาอีกแล้วนะ Vietnam คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ระดับโลกไม่มีใครจัดดีเท่าไทย ถามใครก็ได้ เดินจากสนามชิวๆไม่กี่นาทีแวะร้านปลาเผา กินอิ่มๆก่อนเข้าโรงแรม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โรงแรมจัดเท่าเทียมกันทุกทีม ถึงว่าใครๆก็อยากจะมาแข่งที่ไทยนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไทยไม่เอาเปรียบเรื่องตัดแรงคู่แข่งเรื่องสนามที่พักอาหาร แต่เวลาไทยไปแข่งเมืองนอกบางทีบางประเทศก็จงใจเอาเปรียบชาติอื่น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ตัดภาพมาที่ไทย ขนาดต่างชาติมาแค่เก็บตัวฝึกซ้อม โรงแรมที่ฝึก ที่กินครบวงจรเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สาหัสเจอเข้าให้แล้ว อีเหนาเจ้าเล่ห์ ว่าแต่ทีมงานสมาคมน่าจะเช็ครายละเอียดให้ดีนะ ถ้าเดินทาง 3 ชั่วโมงแย่แน่ๆ เพราะต้องตื่นเร็ว พักผ่อนน้อย อาจต้องแก้ปัญหาด้วยการเช่าโรงแรมเอง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เคยตัวไง ปกติไม่เคยออกไปแข่งที่ไหนเล่นแต่บ้านตัวเองที่จัดกันเอง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่านี่แหละค่ะ ที่ Vietnam จะได้รู้ว่าในการแข่งขันนั้นไม่ใช่แค่ฝีมืออย่างเดียว แต่ยังมีเหตุปัจจัยอย่างอื่นอีก ที่ไม่ง่ายเลย ซึ่งสาวๆเวียดต้องเก็บเป็นประสบการณ์ แล้วก็จะไม่ใช่เก่งอย่างเดียวนะ แต่แกร่งอย่างสาวไทยด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่ใช่ปัญหาเงียน เขาให้แข่ง1 ทุ่มก็ตื่นแต่ตี 5อาบน้ำเสร็จก็เดินทางมาสนามเลย รับรองทันเวลาแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แค่นี้ก็ท้อแล้วหรอ เก่งจริงกลัวอะไรล่ะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าบ่นไม่ได้นะเหงียน ต้องฝึกเดินทางไว้ก่อน ขั้นแรก ข้ามทวีปนี่แค่ในเอเชียก็ท้อแล้วหรอ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ที่ใครที่มันครับ แต่บ้านเราไม่เคยมีประวัติเรื่องแบบนี้นะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า พอกันทั้งคู่แหละ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าแบบนี้ทีมไทย อีเหนาไม่จัดโรงแรมแถบชายแดนให้เลยเหรอเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สะสมและเหมาะสมกันแล้วไง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ที่เองข้าไม่ว่า ที่ข้าเองอย่าเวยนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าใจมันสู้ต่อให้ระยะทาง ก็คงไม่ใช่ปัญหาครับ ถ้าเดินหรือวิ่งไป 33 กิโลเมตรก็ว่าไปอย่าง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อีเหนาเจ้าเล่ห์ฉายานี้ไม่ได้มาเพราะความบังเอิญแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า หรือว่าจะเป็นการตัดกำลังคู่ต่อสู้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า วันหลัง Vietnam ก็จัดที่พักให้อินโดไปพักบนเกาะบ้างสิจ๊ะ จะมาสนามแข่งก็ให้พายเรือกันมา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ใช้เล่ห์เหลี่ยมกันทุกรูปแบบเพื่อเพียงแค่ต้องการชัยชนะ จากทำอะไรก็ได้ ให้คู่ต่อสู้เกิดสภาวะไม่ปกติ เขาเรียกขาดสปิริตของนักกีฬา ถ้าเก่งแบบนั้นอย่าเก่งเลย เสียความรู้สึก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มันเป็นความฉลาดแกมโกงของเจ้าภาพ แต่ละประเทศอยู่แล้ว ทนไม่ได้ก็ต้องทนนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าโชคดีที่ไทย ไม่ต้องคัดเหงียน พยายามเข้านะ หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ เหงียนเงิบโดนสวนกลับหน้าหงายโวขั้นสุดภูมิใจ มีส่วนร่วมเนชั่นลีก 2023 ชาวเน็ต Vietnam แซะไทย เตรียมตกกระป๋องได้เลย จากเพจ Facebook วอลเลย์บอลได้โพสต์ข้อความว่า Vietnam กระหึ่มเวทีโลก เพจลูกยาง Vietnam สุดภูมิใจ มีส่วนร่วมวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 โดยเพจวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติ Vietnam สุดปลาบปลื้มใจหลังมีส่วนร่วมบนเวทีระดับโลกกับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 ถึงแม้จะไม่ได้เข้าร่วมแข่งขันก็ตาม ซึ่งทางเพจวอลเลย์บอล Vietnam ได้เผยคลิปช็อตการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 คู่ระหว่างทีมชาติโปแลนด์ พบกับสาธารณรัฐโดมินิกัน ก่อนที่จะเป็นโปแลนด์ที่เอาชนะโดมินิกันไปได้ 3-1 เซต เกมดังกล่าวช่วงพักการแข่งขันทางผู้จัดได้มีการเปิดเพลงยอดฮิตที่กำลังโด่งดังที่ Vietnam อยู่ในตอนนี้อย่างเพลงซีตินหรือซีเลิฟซึ่งสร้างความภาคภูมิใจให้กับแฟนๆวอลเลย์บอล Vietnam เป็นอย่างมาก แถมชาวเน็ตเวียดยังแซะไทยอีกว่าเตรียมตกกระป๋องได้เลยสำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า อย่าหวังมาแซะไทย ซีเกมเอาให้รอดก่อนนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าแค่นี้ก็เป็นแรงบันดาลใจแล้ว รออยู่นะจ๊ะคนดี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เฉียวไปนิดนึงก็ดีใจแล้วเหรอเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเขาบอกเตรียมตกกระป๋องเลยนะเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า Vietnam เขาก็เก่งแล้ว แต่ถ้าได้เข้าไปแข่ง VNL จริงๆก็ขออวยให้ชนะได้สักประเทศหนึ่งนะ ก็ถือว่าสุดยอดแล้วล่ะ จะเทียบชั้นกับไทยเราต้องรอไปยาวๆเลยจ้ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แค่นี้นะเอามาอวด มันไม่ใช่แล้ว แค่เพลง ถ้าได้มาเล่นก็อีกเรื่องหนึ่ง เอาที่ชัวร์ๆดีกว่านะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า หลับอยู่เหรอจ้าเหงียน ตื่นได้แล้วจ้ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าแค่เปิดเพลงเนี่ยนะ โถ ปัญญาอ่อนจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าก็แสดงความยินดีกับชาวเหงียนด้วยนะจ๊ะ ดังใหญ่แล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มันไม่ง่ายนะชาวเหงียน อย่าร้องให้ขอถอนตัวนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า Vietnam ตามไทยให้ทันนะจ๊ะ อย่าโมเยอะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เอาแชมป์ซีเกมให้ได้ก่อนค่อยมาคุยกัน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โอ๊ย ไปแข่งชาเลนเจอร์ให้ได้ก่อนนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เอาแค่เสียงเพลงไปก่อนนะเหงียน อย่าเพิ่งเพ้อฝันให้มากนัก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เพจเหงียนแม่งขี้โม้เกือบทุกกีฬาจริงๆเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าผ่านเอเชียให้ได้ก่อนนะ ไม่ใช่มาเล่นมุ่งมั่นแต่อยากจะชนะไทย พอเจอทีมอื่นละเล่นแบบอบต.เลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าหนักหน่อยนะสำหรับ Vietnam เพราะเก่งอยู่คนเดียว จะต้านระดับทีมที่เขาเก่งเกือบทั้งหมดได้ไหม ต้องมาลุ้นกันต่อไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไทยชิวๆอยู่แล้วค่ะได้เข้าทุกปีแต่ Vietnam น่าจะหนักหน่วงอยู่พอสมควรนะของเราพอเจอทีมอันดับท็อปๆของโลกยังแค่พอรับมือได้หรือไม่ได้เลยก็มีแต่ Vietnam ที่แทบจะไม่เคยเจอทีมระดับนี้เลยจะไหวจริงๆหรอถึงโฟทีจะเก่งแค่ไหนก็ตามแต่นางแบกทีมคนเดียวไม่ได้ดูถูก Vietnam นะแต่คือในทีมหวังพึ่งแค่โฟทีคนเดียวเลยอะในขณะที่ทีมระดับโลก เขามีตัวทำแต้มหลายคนนะแม้แต่ทีมไทยเองก็ตามเรามีตัวทำแต้มหลักอยู่แล้วก็จริงแต่พอถึงเวลาแล้วจะใครก็เล่นได้ทั้งนั้น ในขณะที่ Vietnam หวังพึ่งแค่โฟทีถึงนางจะอึดแต่เล่นอยู่คนเดียวก็ไม่ไหวนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าได้1เซตจากไทยแฟนเวียดยังมั่นขนาดนี้ถ้าได้ไป VNL คงไม่เห็นหัวไทยหรอกนะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเจอแค่อินโดนีเซียก็แทบจะไม่รอดแล้วนะ Vietnam คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเป้าหมายแต่ก่อนจะล้มไทยในซีเกมแต่ตอนนี้มองข้ามไปแล้วจะไป VNL ให้ได้แย่งเหรียญทองซีเกมให้ได้ก่อนนั้นหนูค่อยคิดกันใหญ่นะจ๊ะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าจะไปแข่งระดับโลก เขาคัดเอา4ทีมในเอเชียก่อนถึงได้ไปนี่ยังไม่ติด1ใน4จะไปแข่งได้ไงดูแข่งในเอเชียก่อนนะ Vietnam จะชนะจีนญี่ปุ่นได้ไหมคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าผ่านไต้หวันอินโดนีเซียให้ได้ก่อนค่อยมาต่อกรกับไทยนะจ๊ะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไทยเรากว่าจะได้เข้าร่วมเล่นก็ฝ่าฟันมาเยอะกว่าจะมาถึงจุดนี้นอกจากตัวผู้เล่นก็อยู่ที่ความสามารถของโค้ชด้วยการสนับสนุนของรัฐและเอกชนหลังจากนี้ไป Vietnam จะเจอของจริงในโลกกว้างแล้วเตรียมฝึกซ้อมให้หนักนะจ๊ะไทยรออยู่นะจ๊ะ หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ